ฮะเจ้ากาไปรังแกเจ้าแมวทำไมน่ะเฮ้ยแมวสู้ไม่ได้แล้วทำไงล่ะทีนี้เออโอ้โหเจ้านากช่วยแมวหน่อยลูก เออ มุดเข้าไป เอาป่องโค้กมาทำไมอ่ะฮึบโอ้โยนใส่หัวมาเลยเจ้ากาเออสมน้ำหน้าโอ้ยบินหนีไปนู่นละเออเป็นไงบ้างล่ะ เจ้านากไปไหนต่อ ไปรื้อค้นหาอะไร หาของกินเหรออุ้ยได้ขนมมาอุ้ยมากินด้วยกันน่ารักจังเลย กินแล้วไปไหนต่อ ไปร้านสะดวกซื้อทำไมอ่ะโอ้โห <laughs> ไปขโมยน้ำมาอีกดูเขาวิ่งไล่ใหญ่เลยวิ่ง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 ลูกโอ้ยกินขนมเสร็จก็หิวน้ำใช่ไหมเออ กินพากันกินน้ำเออได้กินน้ำอย่างดีเลยกินน้ำเสร็จก็โอ้ยกินอิ่มนอนหลับพักผ่อนแล้วลูกเออตื่นขึ้นมาเฮ้ยเจ้าแมวตื่นมาแล้วเจ้านากหายไปไหนอีกแล้วอ่ะโอ้โหกำลังจะไปขโมยของมาให้กินอีกเหรอโอ้ยโดนตำรวจจับแล้วอ่ะทำไงอะทีนี้โอ้โหเข้าคุกไปแล้ว เจ้าแมวทำไงฮะไปสถานีตำรวจ เข้าไปทำไมโอ้ไปทำตัวน่ารักดูดิไปอ้อนเออไปอ้อนเจ้าหน้าที่เราแอบขโมยกุญแจอุ้ยไปช่วยเจ้านากไขออกมาเย้ในที่สุดก็หนีออกมาได้แล้ว อย่าไปขโมยของเขาอีกนะลูกนะ